สวัสดีคุณผู้ชมครับผม และวันนี้อยู่ในรายการ สายหลอนแค่อยากเล่า part ที่133แล้วนะครับ คนต่อไป โทคุฮิโซระนะครับ ชื่อเล่นของเธอ โซระมารุ มารุซังนะครับ ไอดอลที่เธอเซฟภาค ยาซาวะนิโกะนะครับ และก็ ยาซาวะโคโคคา ยาซาวะโคโคโร ยาซาวะโคทาโร่นะครับ เยอะชิบหาย <laughs> วันเกิด 26 ธันวาคม 1989 อายุ 33 ปี ราศีมังกร กรุ๊ปเลือดโอ ส่วนสูง 159 ที่ติดตามของเธอ ผมก็คิดให้เหมือนเดิมนะครับ โทคุฮิ เอ้ยไม่ใช่ดิ แนะนำตัวของเธอ โทคุฮิโซระนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม คศ 1989 ในเมืองมินามิ โบโซ จังหวัดชิบะ เฮ้ย เดือดจังวะ มันเดือดจังอะ เธอมีน้องชายหนึ่งคน เธอจบ จาก
Dwango Creative School.
โรงเรียนสร้างสรรค์ดีดับบลิวังโก้
โรงเรียนฝึกการแสดงและร้องเพลง ดำเนินการโดย
Mages, Inc.
ผู้วิเศษอิงค์
เธอเป็นแฟนตัวยงของ
Neon Genesis Evangelion.
นีออนเจเนซิส อีวานเกเลียน
และตัวละคร
Asuka Langley Soryu.
อาสุกะ แลงลี่ย์ โซริว
โอ้เยอะชิบหายแม่งกูปวดนิ้วแล้ว ที่เธอเคยแต่ง ตัวคอสเพลย์บางครั้งเธอให้เครดิต
Miyamura Yuko.
มิยามุระ ยูโกะ
ผู้พากย์เสียง
Asuka.
อาสุกะ
ที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เธอมาทำงานในสาย <coughs> อาชีพนักพากย์ ในเดือน เมษายน 2012 เธอทำงานเป็น ไกด์ไลน์ในบ้านเกิดของเธอ อาหารโปรดของเธอคือ
Pepsi Next.
เป๊ปซี่เน็ก
ข้าวขาว แซลมอน และเนื้อ และ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เธอไม่ชอบไข่ต้ม เต้าหู้ และน้ำมะเขือเทศนะครับ จบแล้ว เหนื่อยชิบหาย วัยรุ่น ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ